เตรียมพบกับการเก็บข้อมูลเกี่ยวกับประชากรครั้งใหญ่ที่ในรอบ 10 ปีจะมีแค่ครั้งเดียว ที่น่าสนใจก็คือ วิธีเก็บรวบรวมข้อมูลครั้งนี้ สำนักงานสถิติแห่งชาติ พร้อมยกระดับให้มีความทันสมัยและเป็นสากล โดยจะจัดทำสำมะโนประชากรและเคหะ ในรูปแบบ Digital Census ซึ่งนับเป็นมิติใหม่ที่ให้ความสำคัญกับการจัดเก็บข้อมูล ด้วยรูปแบบ Digital First Approach โดยประชาชนสามารถเข้าตอบแบบสอบถามด้วยตนเอง ผ่านทางเว็บไซต์เป็นหลัก โดยใช้โทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต หรือคอมพิวเตอร์ ทั้งนี้ยังคงเตรียมส่งคุณมาดีลงพื้นที่เพื่อทำการเก็บรวบรวมข้อมูลประชาชนที่อาจจะไม่สะดวกหรือมีปัญหาอุปสรรคในการตอบแบบสอบถามด้วยตนเองในช่องทางดิจิทัล เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ครบถ้วน ถูกต้อง และเป็นไปตามหลักการจัดทำสำมะโนประชากรอีกด้วย โดยข้อมูลทั้งหมดจะถูกเก็บรักษาไว้อย่างปลอดภัย ไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล และจะถูกนำเสนอเป็นข้อมูลสถิติเท่านั้น รู้อย่างนี้คงต้องเตรียมตัว พร้อมใจ ตอบแบบสอบถามออนไลน์ และให้ข้อมูลกับคุณมาดี ในสำมะโนประชากรและเคหะ พุทธศักราช 2568 กันแล้วล่ะ